สวัสดีครับผม อยู่กับช่องบ่าววัดคนชอบเลข เดี๋ยวคลิปนี้จะพาทุกคนไปที่บ้านลำดวน ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ หลังจากที่มีข่าวล่ำลือกันว่า ได้มีจอมปลวกขึ้นมาเป็นลักษณะแปลกๆคล้ายกับพระพุทธรูป หรือบางคนก็มองไปว่าคล้ายกับกุมารไอ้ไก่ สำหรับจอมปลวกดังกล่าวขึ้นบนกองดินที่มีปลวกสร้างขึ้นอยู่ใต้โคนไม้ โดยจอมปลวกดังกล่าวมีความสูงประมาณหนึ่งเมตร นอกจากนี้ที่บริเวณโคนต้นไม้ห่างออกไปประมาณสามเมตร พบว่ามีจอมปลวกเล็กๆกำลังสร้างรังขึ้นมาคล้ายกับเจดีย์ และที่บนต้นไม้สูงจากพื้นประมาณสองฟุต พบจอมปลวกกำลังสร้างทางเดินคล้ายกับเลข สี่หนึ่ง หรือสี่สอง และมองไปได้อีก เป็นเลขสามตัวก็คือเลข สี่หนึ่งสอง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมครับ รับโชครับลาภกันทุกคนครับของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าววัดคนชอบเลขด้วยครับผมครับพบใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ